สวัสดีค่ะ ฟ้าจาก Prime Realty หัวหินมาแล้วนะคะ วันนี้พาชมบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่พร้อมเฟอร์ การเดินทางก็สะดวกค่ะหลังนี้เพราะติดถนนหลัก หลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างค่ะ พร้อมอยู่เลย พอเดินเข้ามาในตัวบ้านก็สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ เป็นโครงการใหม่ค่ะ ตกแต่งสไตล์รีสอร์ทเนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน 87 ตารางวา เข้ามาในบ้านก็จะเจอไฮไลท์ค่ะ เป็นฝ้าเอียงสูงเกือบ 7 เมตร
ที่นี่ส่วนตัวมาก ๆ เลยค่ะ มีแค่ 42 ยูนิตเท่านั้น เริ่มต้น 22-78 ตารางวา หลังนี้นะคะ เป็นขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ดิน 64.9 ตารางวา มีสระว่ายน้ำขนาด 2.2 คูณ 3 เมตรค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ เป็นโต๊ะทานข้าวนั่งสบายมากค่ะสำหรับ 6 ที่ มีโคมไฟสวยๆ แล้วก็แถมกรอบรูปเก๋ๆให้ด้วยนะ เป็นบ้านตกแต่งน่ารักโทนสีละมุน มาดูห้องน้ำแรกกันเลยค่ะ เป็นห้องน้ำรวมขนาดกำลังพอดี พื้นกระเบื้องสีขาวน่าใช้มากๆ ข้อดีของที่นี่ก็คือเขาลงเสาเข็ม มีประตูหน้าต่างบานใหญ่ เขาทำเพดานกว้างสูงโปร่ง ใช้อิฐมวลเบา อากาศดี เย็นสบายตลอดวันค่ะ ถ้าซื้อตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีโอน ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปี แล้วก็ยังใจดี ฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟให้ด้วยค่ะ ลืมบอกไปที่นี่เขามีรปภ 24 ชั่วโมง มี CCTV มีสวนส่วนกลางสระว่ายน้ำฟิตเนส
เข้ามาดูห้องนอนแรกห้องนอนลูกๆกันเลยค่ะ เขาจัดวางสัดส่วนได้พอดีไม่อึดอัด เขามีตู้เสื้อผ้า built-in ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ห้องนี้เขาแต่งสวยสุดๆเลย เขาใส่เตียงนอน queen size 5 ฟุต มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นมุมนั่งเล่นค่ะ ชอบสุดๆเลย
ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วสนใจนะคะ บ้านหลังนี้ราคาพิเศษเพียง 5.4 ล้านบาท
แล้วก็มาต่อที่ห้องนอน master กันเลยค่ะ จะเห็นว่าเขามีหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสง แล้วก็มี walk-in closet สวยๆด้วยนะ พิกัดบ้านนะคะ อยู่แยกห้วยตะแปดถนนเลี่ยงเมืองชะอำ ห้องนอน master เขามีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยเลยค่ะ
ห้องน้ำเขาก็น่าเข้าสุดๆเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์จัดครบ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะ รีบมาเลยนะคะทุกคน บ้านหลังนี้พร้อมอยู่สำหรับใครที่สนใจหาบ้านเดี่ยวหลังนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เดินทางก็สะดวกพิกัดอยู่ถนนเลี่ยงเมืองชะอำ สนใจชมบ้านจริงติดต่อฟ้าเลยนะคะ บ๊ายบาย